สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในบรรยากาศของตัวเมืองเชียงใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้พาทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์น้ำของจังหวัดเชียงใหม่ ปีนี้ <laughs> จะท่วมไหมนะครับก็กำลังเฝ้าระวังกันอยู่นะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย น้ำเหนือก็มาเยอะพอสมควรนะแล้วก็ ระดับน้ำที่จุด พี หนึ่ง เนี่ยก็ เมื่อวานเพิ่มขึ้นสูงแต่ตอนนี้ก็คือค่อยๆ drop ลงแล้วนะครับเนี่ยดูด้านหลังแล้วนะครับก็คือเป็นมวลน้ำที่เยอะพอสมควรแต่ยังไม่เท่าปีที่แล้วนะถ้าปีที่แล้วช่วงเนี้ยท่วมแล้วท่วมรอบที่หนึ่งไปแล้วแต่ปีนี้ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่เฝ้าระวังแต่ก็ยังควบคุมได้อยู่นะครับก็ยังไม่เยอะเท่าปีที่แล้วแล้ววันนี้ฝนก็ไม่ตกละนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามีความกดอากาศสูงกำลังแรงจากจีนแผ่ลงมาช่วยดันดันอ่ากลุ่มฝนไม่ให้ มาตกซ้ำนะครับผมนะก็เดี๋ยวไปเดินดูกันตอนนี้เราก็อยู่กันที่สะพานจันทร์สมอนุสรณ์เช่นเดิมนะครับเหมือนปีที่แล้วนะเดี๋ยวมาเดินดูกันว่าระดับน้ำจะเป็นประมาณไหนนะครับแล้วก็น่าเป็นห่วงหรือไม่นะครับก็จะตามชมในคลิปเลยครับผมแย่ นี่นะครับตอนนี้เรา ยืนอยู่ บริเวณสะพานลอยกาดหลวงนะครับนะและข้างหน้าของเราก็คือสะพานจันทร์สมอนุสรณ์ ซึ่งเป็นสะพานเดิมของปีที่แล้วที่เรามาถ่ายอัปเดตให้แฟนๆชมตั้งแต่ปีที่แล้วแหละตอนช่วงน้ำท่วมนะ เนี่ยตอนนี้ก็คือ ยังยังห่างจากตอม่อสะพานเยอะอยู่นะครับ ถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปเก่าเราของปีที่แล้วที่มาถ่ายน้ำท่วมเชียงใหม่มันมันปริ่มเลยฮะมันปริ่มคอคอตอม่อสะพานตรงนั้นเลยนะแต่ตอนนี้ยังห่างอยู่เป็น สองสามเมตรนู่นแหละนะก็ ยังพอจะ รับได้อยู่นะครับแต่ว่าบ้าน ตลิ่งฝั่งนู้นเนี่ยน้ำท่วมละร้านในตำนานของเราก็ น้ำเข้าท่วมอีกแล้วนะครับผมนะรวมถึงร้านสายปิงเนี่ยชั้นล่างของสายปิงตรงนั้นเนี่ยก็ น้ำท่วมแล้วนะครับเดี๋ยวเดินลงไปดูใกล้ๆนะเดี๋ยวจะเดิน พาแฟนๆไปชมกันนะ อัปเดตบรรยากาศเชียงใหม่นะในช่วงเฝ้าระวัง มวลน้ำนะครับผม แต่ปีนี้ ในความคิดของลุงเล็กเนี่ยน่าจะ ยังรอดอยู่นะครับเนี่ยมันสูงพอสมควรนะห่างจากตลิ่งเนี่ยประมาณสองถึงสามเมตรเลยนะครับแล้วก็ฝั่งโน้นเป็นสะพานนครพิงค์ก็ยังห่างแต่ สภาพตอนนี้ก็คือน้ำเยอะกว่าปกติ นะอันนี้ยอมรับแต่ยังไม่เท่ากับปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วคือมัน ล้น ล้นข้าม ตลิ่งตรงเนี้ยแล้วก็เข้าไปท่วมที่บริเวณกาดหลวงหรือกาดวโรรสนะครับนี่นะแต่น้ำ น้ำแรงพอสมควรนะแต่ปีที่แล้วก็คือตอนนี้ไอ้ไอ้พวกเศษขยะเศษไม้อะไรเนี่ยมันมันจะมาเกาะ อยู่ตรงตอหม้อนี่เยอะมากแต่วันอ่าวันนี้ไม่มีนะครับแสดงว่าน้ำเหนือมันไม่ได้ชะพวกเศษไม้เศษอะไรลงมา เท่าที่ควรนะครับ นะแต่ก็ทุกฝ่ายก็ยังเฝ้าระวังกันอยู่ปีนี้ เชียงใหม่ก็ได้ขุดลอกลำน้ำปิงหลายจุดเพื่อเพิ่มพื้นที่การรับน้ำให้มากกว่าปีที่แล้วถ้าอันนี้เราสันนิษฐานว่าถ้าปีนี้ไม่ทำดำเนินการการขุดลอกเนี่ยเผลอๆก็อาจจะท่วมแล้วแต่ตอนนี้ยังนะครับยัง ก็ ชาวเชียงใหม่ก็ยังใช้ชีวิตดำเนินธุรกิจดำเนินชีวิตยังตามปกติอยู่นะครับยังไม่มี อ่าอะไรน่าห่วงมากเท่าที่ควรนะแต่ก็ ติดตามข่าวสารทุกคนทุกฝ่ายติดตามข่าวสาร เรื่องการอัปเดตสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับผมนะอันนี้มาดูให้เห็นกับตาเลยแต่ตรงฝั่งนู้นเนี่ย คือ ตลิ่งเขาต่ำอยู่ละตรงนั้นนะฮะตรงนั้นก็คือจะโดนตลอดถ้าน้ำมาเยอะๆเนี่ยนะครับเนี่ยคำออนตรงเนี้ย กับอ่าร้านสายปิงบาร์ตรงนี้นะครับก็ จะท่วมทุกปีเลย นะแต่ว่า อย่างปีที่แล้วคือร้านดำเนินกิจการไม่ได้เลยพอน้ำขึ้นไปจนถึงบนถนนนั่นแหละแต่ปีนี้ยังยังเปิดดำเนินการได้อยู่มีเพียงแต่ชั้นล่างตรงเนี้ยที่นั่งไม่ได้ แค่นั้นนะ แล้วก็ฝั่งนี้ ความจริงมันจะเป็นทางเดินนะ นะทางเดินตรงนี้ไปนะครับแต่ตอนนี้ไปไม่ได้ละน้ำขึ้นสูงแต่ว่าก็สามารถเดินเดินเลาะด้านบนไปได้นะ แต่ตัวร้านอ่ะคือน้ำเข้านะครับ แล้วมุมนี้ข้างนู้นไอ้ตรงนู้นก็คือวัดเกตกาลามนะ วัดพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีจอนะครับก็มาเที่ยวได้เนาะตัวเจดีย์อยู่ตรงนู้นสวยงามนะครับปีที่แล้วคือมันขึ้นถึง กำแพงบ้านตรงนั้นนะ นะแต่ปีนี้ยังยังไม่ถึงนะฮะ ปีที่แล้วนี่คือตรงเนี้ยมิดหมดนะมันจะสูงกว่านี้อีก สองสาม เมตรอ่ะตอนนี้เรายังเห็นตัวตอหม้ออยู่ นะแล้วก็พื้นสะพานตรงเนี้ยก็ยังสามารถเดินได้ปีที่แล้วเราก่อนที่น้ำท่วมเราเดินลงมาถึงตรงนี้ นะแล้วหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งเราก็เดินไม่ได้ละ จนน้ำมันก็ขึ้นท่วมไปจนถึงถนนตรงนั้นนะถนนเจริญราษฎร์ตรงนู้นนะแล้วด้านหลังก็เป็นเจดีย์ของวัดเกตกาลามนะครับสวยงามมาท่องเที่ยวกันได้ตอนนี้สถานการณ์น้ำยัง รับได้อยู่นะครับยังไม่น่ายังไม่น่ากังวลมากมามากมายเท่าไหร่ แต่หลายๆฝ่ายอย่างที่บอกครับก็ต้อง เฝ้าระวังนะ เฝ้าระวังใครที่อยู่ในบ้านที่มีความเสี่ยงก็อาจจะ เก็บของขนย้ายอะไรให้ปลอดภัยขึ้นนิดนึงแต่โดยความเชื่อของเราน่าจะ รอดนะปีนี้เนาะเพราะว่าฝนก็ไม่มีตกมาซ้ำทางเหนือก็ไม่มีละนะครับกลุ่มฝนไม่มีนะก็ภาวนาว่าอย่าให้มีพายุอะไร รุนแรงเข้ามาอีกรอบดีกว่านะครับผมนะตรงนี้ก็เป็นบริเวณของร้านสายปิงบาร์ นี่เขาย้ายเขาย้ายป้ายไปอยู่ตรงนู้นแล้วสอง คราวแล้วป้ายป้ายสายปิงตรงนี้อยู่ตรงนี้นะก็ย้ายไปนะแต่ว่าอ่าความแรงของสายน้ำเนี่ย ก็แรงกว่าเดิมพอสมควรนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะในสถานการณ์น้ำถ้ามีอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ก็เดี๋ยวชมในคลิปต่อไปนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวไปดูที่จุด พี หนึ่ง จุดวัดน้ำ พี หนึ่ง อีกทีว่าณปัจจุบันเนี่ย น้ำจะเป็นกี่เมตรนะครับเมื่อเมื่อเช้าเราเช็คเว็บดูมันประมาณสามเมตรยี่สิบ ประมาณนี้นะครับแต่จุดวิกฤต วิกฤตเดิมก็คือสามเมตรเจ็ดสิบแต่ปัจจุบันนี้คือสี่เมตรกว่าก็ยังรับได้อยู่เพราะว่ามีการขุดลอกมีการทำตลิ่งอะไรหลายๆจุดเนี่ยทำให้การรับน้ำของแม่น้ำปิงได้เยอะขึ้นนะแต่เดี๋ยวไปดูว่าตรงจุด พี หนึ่ง จะเป็นยังไงนะครับนี่นะก็ตรงนี้เป็นสะพานจันสมอนุอนุสรณ์ก็คือสะพานคนข้ามแม่น้ำปิงแห่งแรกของเชียงใหม่เราพูดไปทุกๆคลิปที่มาที่นี่นะโอเคเดี๋ยวตามชมต่อนะครับผม มาอีกจุดนะครับทุกคน จุดสำคัญของตัวเมืองเชียงใหม่เลยก็คือ จุดวัดน้ำ พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง เชิงสะพานนวรัตน์นะครับผมนี่นะดูหลักการวัดหลักวัดน้ำเนี่ยครับ ช่วงนี้อยู่ ประมาณสามเมตรยี่สิบ นะประมาณนี้นะครับเนี่ยสามเมตรยี่สิบนะครับผมนะแล้วก็กลับมาดูตรงนี้นะครับตรงอ่าต่อหม้อสะพานนวรัตน์นะครับก็ยังห่างเนี่ยสองสามเมตรนะครับ ที่เห็นนะอย่างปีที่แล้วที่เรามาถ่ายคือมันปริ่ม ปริ่มคอสะพานเลยนะแต่ตอนนี้ก็คือ ยังห่างอยู่นะครับผมสามเมตรยี่สิบ เนี่ยนะจุดวัดน้ำ พี หนึ่ง เราก็จะมา ดูระดับน้ำกันตรงนี้ ทุกครั้งนะครับเนี่ยช่วง สิบเอ็ดโมงเนี่ยสามเมตรยี่สิบสองนะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะสามเมตรยี่สิบสองแล้วก็สถานี พี หกสิบเจ็ด จะอยู่ที่บ้านแม่แตนะครับอ่าอำเภอ บ้านแม่แตอยู่อำเภอแม่แตงหรือเปล่านะประมาณเนี้ยสองแปดหกนะครับก็เนี่ยความจริงมีแนวโน้มตอนนี้เพิ่มเพิ่มมานิดๆหน่อยๆน่าจะทางเหนือ มีน้ำมาเติมนะครับแต่ยังไม่น่าห่วงนะ ก็เนี่ยสามจุดสองสองนะครับผมนะแล้วเมื่อระดับน้ำปิงเกินสามเมตรเนี่ยจะขึ้นธงเหลืองแบบนี้ นะ ถ้าเกินสามเมตรเจ็ดสิบจะเป็นธงแดงตอนนี้ก็คือธงเหลืองอยู่นะก็คือเฝ้าระวังอยู่ในระดับเฝ้าระวังนะครับ นี่นะก็ให้ดู นะจุดวัดน้ำ พี หนึ่ง ถ้าดูตามนี้ก็คือ ยังไม่วิกฤต ยังไม่ถึงจุดวิกฤต จุดวิกฤตเดิมก็คือ สามจุดเจ็ด แต่ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปต้นคลิปก็คือเขา มีการขุดลอกนะมีการทำพนังทำอะไรทำให้จุดวิกฤตมันเลยสี่เมตรขึ้นไปถึงจะ อ่าท่วมนะครับนะตอนนี้ก็ตระหนักแต่ไม่ตระหนก <laughs> นี่แล้วก็ ฝั่งนู้นนะปีที่แล้วคือร้านค้าตรงนั้นนะไม่เหลือเลยนะครับท่วมขึ้นไปแต่ตอนนี้ยังโอเคอยู่นะยังเปิด แต่ก็ น่าจะเฝ้าระวังกันแล้วล่ะนะทางนู้นนะครับแล้วก็ทางเหนือน้ำตรงนั้นเป็น ขัวเหล็กนะสะพานเหล็กตรงนั้นก็ยังห่างอยู่ แต่เห็นมีเศษมงเศษไม้ดูไกลๆนะเศษไม้ไปติดนะครับก็น่าจะเร่งเคลียร์กันแล้วก็ยังมีเรือดูดทรงดูดทรายเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อขุดลอกลำน้ำ ให้ระดับน้ำมัน รองรับได้มากขึ้นแล้วก็โฟลว์น้ำโฟลว์เร็วขึ้นนะครับ นี่นะนี่ก็สะพานนวรัตน์สะพานนวรัตน์ก็เป็นสะพานที่รถยนต์ข้ามได้แห่งแรกของเชียงใหม่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเดิมสะพานนวรัตน์จะมีเป็นสะพานเหล็กเหมือนสะพานขัวเหล็ก แล้วก็รื้อทำใหม่เป็นสะพานแบบที่เห็นปัจจุบันนี้ แล้วเหล็กที่ทำสะพานนวรัตน์เดิมก็เอาไปทำที่สะพานประวัติศาสตร์ท่าปายก็คือเอาเหล็กจากเนี้ยไปประกอบที่นู่นเป็นอีกสะพานหนึ่งนะครับ นะก็เป็นบรรยากาศเนี่ยกลับมามองหน้าเราสองคนนะครับ นะก็ จากสถานการณ์ที่เราเห็นมาดูตอนเนี้ยก็คือยังไม่น่าห่วงแต่ก็ให้เฝ้าระวังนะครับผมเราไม่ได้บอกว่ามันจะท่วมหรือไม่ท่วมเพราะว่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะเราก็จะอัปเดตเป็นระยะระยะถ้ามันลดลงไปก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีของเมืองเชียงใหม่แต่ถ้ามันเพิ่มขึ้นเราก็จะมาอัปเดตให้แฟนๆชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังแบบนี้นะครับผมเพราะปีที่แล้วมันเกิดแล้วปีนี้เราก็ มีความเป็นห่วงนะครับแต่ก็อย่าตื่นตระหนกกันก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนหรืออัปเดตอะไรก็ฝากติดตามนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย